ยินดีต้อนรับผู้ชมเพื่อนๆทุกคนสู่ช่องสารพันบันเทิงกับรายการห้าอันดับจับมาเล่านะครับ สำหรับใน อี พี นี้ทางทีมงานได้ตั้งใจเลือกเฟ้นหาคอนเทนต์หรือเนื้อหาตามคำขอของผู้ติดตามซึ่งเป็นแฟนรายการของช่องของเรานะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ช่องของเรายังมีอายุไม่ถึงหนึ่งเดือน มีคนติดตามยังไม่มากนะครับ แต่เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจำนวนผู้ติดตามจะเพิ่มขึ้นทุกวัน ทีมงานสัญญาว่าจะทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจเพื่อเติมความสุขความสนุกให้กับแฟนรายการของเราไปเรื่อยๆ หากเพื่อนๆคนใดที่เพิ่งเข้ามาฟังเนื้อหาในคลิปนี้ของเราเป็นครั้งแรกแล้วชื่นชอบ ทีมงานขอชวนเชิญเพื่อนๆลองเข้าไปฟังคลิปก่อนๆในช่องของเราด้วยนะครับ ซึ่งเป็นคลิปที่ฟังสนุกดูสบายเต็มไปด้วยเกร็ดน่ารู้และความบันเทิง และหากชื่นชอบช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ เรากลับเข้ามาสู่ประเด็นในคลิปของเรากันดีกว่าครับ จากการสืบค้นรวบรวมข้อมูล และสอบถามแหล่งข้อมูลเราพบว่าในรอบหลายปีที่ผ่านมาได้มีกระแสความนิยมในรองเท้าผ้าใบในหมู่เด็กวัยรุ่นชาวไทย ความนิยมกลายเป็นกระแสความชื่นชอบหลงไหลคลั่งไคล้ วัยรุ่นหลายคนต้องประหยัดอดออมรัดเข็มขัดเพื่อที่จะได้ซื้อหรือเป็นเจ้าของรองเท้าผ้าใบรุ่นที่ตนเองต้องการ บางคนหารายได้เพิ่มเติม เพื่อที่จะได้รวบรวมเงินไปซื้อรองเท้าผ้าใบในรุ่นที่ตนเองปรารถนา เมื่อเวลาผ่านไปจนทำให้เกิดกลุ่มนักสะสมหน้าใหม่ ซึ่งไล่ตามซื้อตามเก็บรองเท้าผ้าใบที่ได้รับความนิยม โดยกลุ่มนักสะสมหน้าใหม่นี้นะครับ จะมีอายุอยู่ราว สิบหกถึง สามสิบ ปี ฟังดูแล้วทำให้นึกถึงเหตุการณ์ในอดีต เมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับ ในยุคสมัยนั้นวัยรุ่นในช่วงเวลานั้นต่างคลั่งไคล้หลงไหลรองเท้าผ้าใบยี่ห้อหนึ่งเช่นกัน นั่นก็คือรองเท้าผ้าใบ Converse หนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมมากๆในช่วงเวลานั้นก็คือ Converse All Star เอาล่ะครับเพื่อนๆ เราปูเรื่องกันมาได้พอสมควรแล้ว และเพื่อให้จุใจและสมกับการรอคอยและการ request ของผู้ติดตามแฟนรายการของเรา เราจึงแบ่งคอนเทนต์ ห้า อันดับรองเท้าผ้าใบที่มีราคาสูงที่สุดในโลกออกเป็น สอง ตอนนะครับ โดยในตอนที่หนึ่ง เราจะเล่าถึงรองเท้าผ้าใบที่มีราคาสูงสุดในโลกอันดับที่ หก ถึงอันดับที่ สิบ กันก่อน แล้วใน อี พี หน้าเราจะมาเปิดเผยรองเท้าผ้าใบที่มีราคาสูงสุด ห้า อันดับแรกกัน และเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เราจะเข้าสู่อันดับที่ สิบ กันเลย อันดับที่ สิบ เป็นรองเท้าผ้าใบรุ่น Air Jordan ทเวลฟ์ โอ วี โอ Drake Edition ซึ่งมีราคาประมูลสูงถึง หนึ่งแสน เหรียญสหรัฐนะครับ โดยรองเท้ารุ่นนี้ออกสู่ตลาดในปีคศ สองพันสิบหก โดยมีราคาจำหน่ายณเวลานั้นเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า เหรียญสหรัฐ รองเท้ารุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้มีสีขาวล้วน มีความเรียบง่ายแต่ดูสะดุดตาเป็นอย่างยิ่ง อันเป็นผลจากการ collaboration ร่วมกันระหว่างแบรนด์จอแดนกับนักร้องแรปเปอร์ดีไซเนอร์ และยังเป็นแฟนตัวยงของกีฬาบาสเกตบอล นั่นก็คือเดรกซึ่งเป็นหนึ่งในศิลปินชาวอังกฤษที่ได้ร่วมเซ็นสัญญากับแบรนด์อย่าง Air Jordan ซึ่งในระหว่างการเป็นพันธมิตรกันนั้นเนี่ย เดรกก็ได้ออกรองเท้ารุ่นพิเศษภายใต้ชื่อแบรนด์ Air Jordan อย่างมากมายหลายต่อหลายรุ่นนะครับ โดยจะมีการใช้ชื่อว่า โอ วี โอ ต่อท้าย ซึ่งเป็นตัวย่อของ October's Very Own ซึ่งเป็นชื่อของค่ายเพลง และแบรนด์เสื้อผ้าของ Drake นั่นเอง อันดับที่ เก้า คือรองเท้าผ้าใบ รุ่น Air Jordan ทเวล Flu Game นะครับ โดยรองเท้ารุ่นนี้มีความพิเศษตรงมีเรื่องเล่าที่กลายเป็นตำนานในเวลาต่อมา จึงทำให้เป็นที่ต้องการของกลุ่มนักสะสม โดย Michael Jordan ได้ใส่รองเท้า คู่นี้ ในรอบชิงชนะเลิศ บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งในเวลานั้นเนี่ยไมเคิลจอร์แดนมีอาการไวรัสลงกระเพาะ แต่เขาก็ยังสามารถทำให้ทีมของตัวเองชนะ โดยเขาสามารถทำคะแนนได้สูงถึง สามสิบแปด คะแนนอีกด้วย จึงเป็นที่มาของรองเท้ารุ่นนี้ที่เรียกกันติดปากว่า Flu Game นั่นเอง โดยรองเท้ารุ่นนี้นะครับมีราคาประมูลสูงถึง หนึ่งแสนสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เหรียญสหรัฐ และออกจำหน่ายครั้งแรกในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยมีราคาณขณะนั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เหรียญสหรัฐ สำหรับอันดับที่ แปด คือรองเท้าผ้าใบรุ่น Buscemi หนึ่งร้อย มิลลิเมตร Diamond โดยเป็นรองเท้าผ้าใบ เพียงอันดับเดียวที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับไมเคิลจอร์แดนใช่แล้วครับ เพื่อนๆ มันเป็นหนึ่งในรองเท้าเทนนิสที่มีราคาสูงที่สุดในโลก โดยเป็นรองเท้าที่ถูกตกแต่งไปด้วยเพชร สิบเอ็ดจุดห้า กะรัต ประดับไปด้วยทองคำ สิบแปด กะรัต จึงทำให้รองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่มีสนนราคาสูงที่สุดคู่หนึ่งของโลกเลยนะครับ โดยมีราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน เหรียญสหรัฐ และวางจำหน่ายในตลาดในปีคศ สองพันสิบหก อย่างไรก็ตามรองเท้าผ้าใบสีขาวสะดุดตาคู่นี้ไม่ได้ถูกผลิตมาเพื่อสนามเทนนิสจริงๆ แต่ถูกผลิตมาสำหรับแฟนตัวยงที่มีกำลังซื้อสูง เพื่อไว้ในการออกงานแฟชั่นกับเหล่าเซเลบหรือเหล่าแฟชั่นนิสต้าในงานปาร์ตี้นั่นเอง สำหรับอันดับที่ เจ็ด เป็นรองเท้าผ้าใบรุ่น Michael Jordan Game Worn Converse Fast Break ซึ่งเป็นรองเท้าที่มีประวัติศาสตร์กับ Michael Jordan อีกเช่นเดียวกันนะครับ โดยปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ Michael Jordan และทีม ยู เอส เอ ได้คว้าเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่นครลอสแอนเจลิส จึงทำให้รองเท้ารุ่นนี้เป็นที่ต้องการของกลุ่มนักสะสมรองเท้า ในเวลาต่อมาได้มีการนำออกประมูลและขายได้ในราคาสูงถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่น สามร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญ ซึ่งสูงกว่าราคาประเมินที่คาดการไว้ถึงกว่า หนึ่งแสน เหรียญสหรัฐ โดยรองเท้ารุ่นนี้ถูกวางจำหน่ายครั้งแรกในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ และรองเท้าผ้าใบที่มีราคาสูงที่สุดเป็นอันดับ หก ของเราในลิสต์นี้นะครับ ได้แก่รุ่น Jordan วัน Retro High Charlotte Hornets Foundation Black and White โดยในปีคศ สองพันสิบเก้า เดือนกุมภาพันธ์ ไมเคิล จอร์แดน ได้ถูกพบเห็นว่าได้สวมรองเท้าคู่นี้ในงาน เอ็น บี เอ All Star ที่เมืองชาร์ลอตต์ ความพิเศษของรองเท้ารุ่นนี้ก็คือ ไมเคิล จอร์แดน มีส่วนในการออกแบบรองเท้ารุ่นนี้ด้วยเช่นกัน และได้วางจำหน่ายครั้งแรกในวันเกิดครบปีที่ ห้าสิบหก ของ ไมเคิล จอร์แดน โดยผลิตเพียงแค่ สามร้อย คู่เท่านั้น รองเท้าคู่นี้วางจำหน่ายครั้งแรกในปีคศ สองพันสิบเก้า โดยมีราคาจำหน่ายครั้งแรกเพียงแค่ แปดสิบแปด เหรียญเท่านั้นนะครับ แต่ด้วยจำนวนจำกัดที่มีผลิตเพียงแค่ สามร้อย คู่ จึงทำให้ราคาประมูลของรองเท้ารุ่นนี้สูงถึง สองแสนห้าหมื่น เหรียญสหรัฐ เอาละครับเพื่อนๆ และนั่นคือทั้งหมดในคลิปนี้ และอย่าลืมติดตามต่อในคลิปหน้าด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน